เหนือความคาดหมายต้องบอกเลย 30 วันนี้มีเซอร์ไพรส์ ดูเหมือนกับว่าคุณจะได้รับข่าวดีได้รับเซอร์ไพรส์ดีๆได้รับอะไรดีๆแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันเลย มีเรื่องให้คุณเซอร์ไพรส์แน่ๆใน30วันนี้ขอดูพลังงานเพิ่มเติมหน่อยว่าไพ่อยากจะสื่อสารอยากจะบอกอะไรกับคุณเอาล่ะ ดูเหมือนโอกาสที่คุณจะยิ่งใหญ่จะเกิดขึ้นแล้วนะ ดูเหมือนโอกาสที่คุณจะได้ยิ่งใหญ่จะมาและอำนาจวาสนาบารมีมาเต็มแล้วเฮ้ย ต้องบอกเลย30วันนี้นะอะไรที่เป็นความทุกข์อะไรที่เป็นความโศกอะไรที่เป็นความรู้สึก ไม่ดีที่เกิดขึ้นกับคุณอาจจะช่วงเวลาเนี้ยตั้งแต่คุณฟังคลิปนี้ก็แล้วแต่ดูเหมือนกับว่า30วันนี้คุณจะผ่านช่วงเวลานี้ไปได้แบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันหรืออาจจะมีโชคดีมีโชคช่วยมีโอกาสดีๆโอกาสสัมพันธ์เกิดขึ้นกับคุณทำให้คุณมีอำนาจวาสนาบารมีมีความเข้มแข็งมีความแข็งแกร่งนะเกิดขึ้นในดวงชะตาชีวิตคุณ ต้องบอกเลย30วันนี้เตรียมตัวให้ดีอะไรที่ไม่ดีจบสิ้นไปชีวิตของคุณจะกลับมายิ่งใหญ่แล้วก็มีโอกาสที่จะได้เติบโตก้าวหน้าหรือมีหลักมีฐานมีความมั่นคงในชีวิตนั่นเอง ช่วงเวลานี้นะขออย่างเดียวขอให้มีความเคร่งขรึมในตัวเอง คุณเนี่ยมีพลังในตัวเองค่อนข้างมากหรือมีความมีอำนาจมีบารมีอยู่ในตัวเองค่อนข้างสูงนะเพราะฉะนั้นแล้วยิ่งคุณนิ่งยิ่งคุณขรึมยิ่งคุณมีความวางตัวที่ดีนะยิ่งมีโอกาสเหลือเกินว่าคุณจะได้รับโอกาสดีๆหรือได้รับสิ่งดีๆหรือใครที่คิดไม่ดีใครที่คิดร้ายศัตรูจะพ่ายแพ้แพ้ดวงชะตาตัวเองไปอย่างแน่นอนนะ30วันนี้ต้องบอกเลยหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรหายไปหมดเลย ดวงชะตาจะกลับมาดีขึ้นแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันบางทีคุณอาจจะจมอยู่กับความทุกข์มาสักระยะหนึ่งแล้วด้วยทำให้คุณไม่แน่ใจว่ามันจะจบเมื่อไหร่เรื่องนี้มันจะดีขึ้นเมื่อไหร่อีกนานไหมหรืออะไรก็แล้วแต่คุณอาจจะกลัวหรือกังวลในจุดนี้แต่ต้องบอกเลย30วันนี้มันจะดีขึ้นแบบพริบตา สิ่งที่คุณกังวลอยู่มันจะถูกคลี่คลายหรือแก้ไขได้ ทันตาเห็น ชั่วพริบตาเดียวต้องบอกเลยอะไรดีๆเกิดขึ้นกับคุณได้ง่ายแบบชั่วพริบตาแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันเลยทีเดียวขอดูพลังงานอีกสักหนึ่งใบละกันว่าไพ่อยากจะบอกอะไรโอเคหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยจริงๆต้องบอกเลย30วันนี้ความทุกข์ปัญหาอุปสรรคอะไรที่มันไม่โอเคนะจบสิ้นไปเลยชีวิตของคุณจะกลับมาแฮปปี้มีความสุขอีกครั้งหนึ่งมันเหมือนกับอะไรที่มันไม่โอเคอะไรที่มันไม่ดีหมดสิ้นกันไปนะหมดโรคหมดภัยกันไปนะเคลียร์กันไปจบกันไปนะปัญหาอุปสรรคถูกแก้ไขชีวิตเดินหน้าต่อไปในจุดที่ดีกว่านะ ดูเหมือนกับว่าช่วงเวลานี้นะคะ 30 วันนี้นะมันจะมีสิ่งดีๆเข้ามาแทนที่แล้วขออย่างเดียวขอให้คุณมีสติ ขอให้คุณมีสติอยู่กับตัวนะคะดูเหมือนทุกโศกโรคภัยอะไรต่างๆเนี่ยมันจะหมดไปแล้วขอแค่คุณมีสติอยู่กับตัวนะท่านเหนื่อยนักก็พักก่อนนะเคลียร์พลังกายพลังใจของตัวเองให้เข้มแข็งแข็งแกร่งแข็งแรงต้องบอกเลย30วันนี้พลังกายพลังใจที่เข้มแข็งจะทำให้คุณได้รับโอกาสดีๆหรือมีโอกาสได้รับสิ่งดีๆเซอร์ไพรส์ข่าวดีได้เร็วขึ้นนะแต่ถ้าเกิดคุณไม่มีสติขาดสติต้องบอกเลยมันก็จะยืดยาวหน่อยแต่ใน30วันนี้มันจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคุณอย่างแน่นอนเป็นสิ่งที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันว่าจะเกิดขึ้นก็เกิดขึ้นได้หรืออะไรที่คุณไม่คาดคิดว่ามันจะเกิดขึ้นเร็วขนาดนี้นะสิ่งดีๆไม่คาดคิดว่ามันจะเกิดขึ้นเร็วขนาดนี้มันจะเกิดขึ้นได้ต้องบอกเลยดวงชะตาเปลี่ยนแล้ว30วันนี้เป็นช่วงเวลาที่ดวงชะตาชีวิตของคุณเปลี่ยนแปลงไปคุณจะเป็นอิสระจากพันธนาการทั้งปวงชีวิตของคุณจะแฮปปี้มากขึ้นมีความสุขมากขึ้นพ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรหายไปหมดแน่นอนนะคะชีวิตได้กลับมาดีขึ้นแล้วนะดูเหมือนกับว่า อะไรที่ไม่โอเคจบสิ้นแล้วนะอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณได้อยู่กับตัวเองมากขึ้นช่วงนี้นะขอให้อยู่กับตัวเองให้มากนะเคลียร์พลังงานลบๆออกไปนะพักผ่อนให้เยอะนะพักผ่อนให้เยอะนะแล้วก็ สร้างกำลังใจของตัวเองให้เข้มแข็งความเข้มแข็งหรือกำลังใจที่ดีที่สุดคือกำลังใจของตัวคุณเองยิ่งคุณมีความเชื่อมั่นในตัวเองยิ่งคุณมีความเข้มแข็งยิ่งคุณมีพลังงานที่ดียิ่งมีโอกาสที่จะได้เจอสิ่งดีๆนะหรือว่าชีวิตเนี่ยกลับมาดีขึ้นน่ะได้เร็วขึ้นตอนนี้ต้องบอกเลยฟ้าเปิดดวงเปิดแล้วถึงเวลาแล้วนะที่คุณจะได้รับโอกาสดีๆหรือสิ่งดีๆแล้วอะไรที่มันไม่โอเคจบสิ้นไปแล้วนะต้องบอกเลยช่วงนี้ฟ้าเปิดดวงเปิดให้คุณแล้ว30วันนี้ต้องบอกเลยหมดสิ้นแล้วความทุกข์ความไม่สบายใจหรืออะไรที่มันเป็นปัญหาอุปสรรคที่ติดขัดหมดสิ้นแล้วนะ ชีวิตของคุณเหมือนได้เกิดใหม่ได้รับโอกาสดีๆได้รับพรดีๆได้รับสิ่งดีๆได้รับของขวัญได้รับรางวัลทำให้ชีวิตของคุณเจริญเติบโตก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นขออย่างเดียวคือให้มีสติอยู่กับตัวให้มากพอมีกำลังใจที่เข้มแข็งให้กับตัวเองมากพอคิดดีพูดดีทำดีนะและแน่นอนว่าความดีที่คุณสะสมมามันส่งผลแน่นอนขอให้เชื่อมั่นในคุณงามความดีของตัวเองนะคุณจะได้รับสิ่งดีๆแน่นอนนะ มันจะได้รับสิ่งดีๆแน่นอนคุณจะได้รับสิ่งดีๆแน่นอนแต่ขอให้เชื่อมั่นในตัวเองเข้าไว้นะ30วันนี้ต้องบอกเลยสิ่งดีๆเรื่องดีๆอะไรดีๆสิ่งที่คุณคาดหวังนะจะเกิดขึ้นกับคุณแบบปุบปับฉับพลันแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะอย่างรวดเร็วแบบไม่น่าเชื่ออย่างแน่นอน ใครแล้วทำนายอย่าลืมนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ